นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ ได้สั่งสอนเวไนยสัตว์ทั้งหลาย 45 ปี พวกเราทั้งหลายก็ได้ อบรมและสั่งสอนมาได้ พอสมควร ท่านพระนะพระกะเจ้าทั้งหลาย การ คำสอนของพระพุทธองค์นั้น ปัจฉิมวาจา ที่พระองค์ ได้สรุป คำสอนของพระองค์ 45 ปี พระองค์สรุปลงในความไม่ประมาท เนี่ยความไม่ประมาท อัปปมาเทนะสัมปเทธา ท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม เนี่ยพระองค์ก็ ปิดพระโอษฐ์ เข้าสู่พระปณิพพานไป เนี่ยเรา ต้องฟังคำสอนของพระองค์ ว่าอย่าไม่ประมาท ทุกท่านอย่าไม่ประมาท การทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม จะทำอย่างไร ลักษณะความไม่ประมาทนั้นอย่างไร ลักษณะแห่งความไม่ประมาทนั้น คือเรื่องหนึ่งให้มีสติ สอง ไม่อาฆาต สามมีความสงบอยู่ภายใน และสี่ ศึกษาเพื่อบรรเทาซึ่ง อภิชฌา การศึกษาเพื่อบรรเทาซึ่งอภิชฌา ข้อหนึ่งนั้น ให้มีสติอยู่ทุกเมื่อ คือว่าเราต้องนึกว่า อย่าประมาทในวัย อย่าประมาทใน อายุ อย่าประมาทในความไม่มีโรค อายุของเรานี้ ก็ไม่แน่ ว่าจะแก่หรือจะ หนุ่มจะนะ พอถึงเวลาแล้วก็ไป อย่างเจ้าคณะอำเภอวัด ที่อำเภอสารพีนะหนุ่มกว่าอาจารย์ นึกว่าอาจารย์ จะได้ อยู่กันต่อไป แต่ก็ยังหนุ่มยังน้อยยังอยู่ แต่ท่านไม่ประมาท ในอายุของท่าน ท่านปฏิบัติเนี่ย นับว่าท่านเกิดมาไม่เสียชาติเกิด ไม่ท่านไม่ประมาทในอายุ และในความไม่มีโรค จะประมาท ในอายุ ในความไม่มีโรค จะประมาทใน อายุ ในวัย วัยกับอายุนะ ว่า เราได้กี่ปีนะอายุได้ลำนี้นี่ วัยของเรานี่หนุ่มกับแก่ วัยอันนี้เป็นวัย และเรา มีโรคอะไร เราจะมีโรคอะไรในตัวของเรา หรือไม่มี อันนี้ลักษณะ ผู้คิดอย่างนี้เนี่ย เชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท พระองค์ว่า ต้องนึกถึงนะ ในอายุในวัยในความไม่มีโรค ก็ นึกอยู่เสมอทุกคนทุกคน อันนี้ อยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เป็นลักษณะคนนี้อยู่ในลักษณะที่ ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ข้อที่สองคือ อย่าอาฆาต อย่าอาฆาต มาดล้างซึ่งกัน จะไปถือ กรรมถือเวรต่อกัน ให้อภัย ตั้งแต่ เราน้อยมา ตั้งแต่เราเป็นเด็กน้อยมามาถึง เป็นคนเป็นยังเขาดูถูกดูแคลนนั่นนั่นนั่น เราได้มาปฏิบัตินี่ ไปวาง ไม่อาฆาต ให้อภัย ไม่ เราไม่มีอะไร ไม่ ให้อภัย ทุกคน ให้อภัยทุกคนไม่อาฆาตใคร เนี่ยเป็นผู้ มาถือกฎถือเกียรติถืออะไร ลักษณะผู้ไม่ประมาท นี่อยู่ในคำสอนของพระเจ้าละ นี่ละพระองค์เป็นห่วง ถ้าหากว่า ข้อที่สามคือความสงบภายใน นิ่ง นิ่ง คอยนิ่งนิ่งอยู่ สงบอยู่ภายในจิตใจของเราเรารู้เอง เราปลื้มปิติยินดีในตัวของเราเองเราทำดี เราไม่ข่มใครนะ ไม่ประมาทใคร และไม่ข่ม บ่ยกตัวเองบ่อวดตัว บ่ยกตัวเอง บ่ข่มคนอื่น เธอว่าคนอื่น เหมือนกับตัว ในตัวเอง มีชีวิตจิตใจเหมือนกัน เราไม่มีการดูหมิ่นดูแคลน บ่อวดตัวบ่อันนี้บ่ยิง มายกตัวข่มคนอื่น นิ่งอยู่ อยู่สงบอยู่ภายในจิตใจดูจิตใจของตัวอะไร ตัวเองมีถ้าหากว่าไม่ได้พูดไม่ได้ทำ ก็จะนิ่งมีคุณค่าทั้งพันคำ เขาจะพูดทั้งร้อยคำ หมื่นคำไปละ เรานิ่งเนี่ยมีราคาตั้งพันคำเรานิ่งอยู่ เราเป็นผู้นิ่งถ้าเราไม่รู้ไม่อะไรต่างๆไม่นี่ เราก็ได้เขาอยู่ นิ่งๆใจ มีสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนา กำหนดจิตของเราอยู่เสมอ เราอย่าคิดดีไม่ดีอะไรต่างๆต้องรู้จากจิตของตัวเราเอง นี่ ต้องกำหนดจิตตัวที่จิตนี่นะ ถ้าคิดดีแล้วดีทุกอย่างเลย นิ่งอยู่สงบอยู่ในจิตของตัวเราเองเรารู้ตัวเราเอง ได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ข้อสี่ครับ ให้ศึกษาเพื่อบรรเทา เสียซึ่งอภิชฌา ให้ศึกษา เพื่อบรรเทาซึ่งอภิชฌาเนี่ยมันหมายความว่าไง อภิชฌานี่คือความตัวโลภ ตัวโลภะอภิชฌา คืออภิชฌา ศึกษาเนี่ยก็คือปฏิบัติ ตัวโลภะนี่มันโลภะโทสะนี่ ต้อง เห็นใจซึ่งกันและกัน ในอยู่หมู่คนในโลกนี้ เพราะว่าการปฏิบัติธรรม ในเริ่มต้นเป็นระยะบุคคลเบื้องต้น คือ ละสักยทิฏฐิวิจิกิจฉา ศีลปปรมัตถนั้น แต่ตัวอนาคาคือ ตัวโลภะกับโทสะเนี่ย ชั้นอนาคามีจึงจะกำหนดได้ตัวโลภะกับโทสะ ตัวโทสะนี่นะ เพราะฉะนั้นที่มันไม่มาเกิดขึ้นเพราะท่านสงบ ภายใน ท่านมีความสงบภายในมีสติภายใน แต่ที่เรารู้อยู่ว่าและคนอื่น มีแน่นอนมีโลภะมีโทสะแน่นอน เนี่ยเราเองต้องปฏิบัติเพื่อจะกำจัดซึ่งอภิชฌา คือความโลภความโกรธความหลง แล้วมันจะน้อยถอยลง แต่ต้องมีความ เห็นใจหันใจซึ่งกันและกันเราอยู่ด้วยหมู่พรหมจรรย์ด้วยกันหรือหมู่คนทั้งหลาย และจะไปเข้าใจเสียว่า บางคนเนี่ย บอกว่า เหมือนเพิ่นจะเป็นพระอรหันต์แล้วจะไปเข้าใจอย่างนั้น เพราะว่าท่านกำลังปฏิบัติอยู่ การ เราก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน เขากดเรา ก็พยายามทำความเข้าใจ ด้วยเหตุผล ความโลภความ อภิชฌานั้นก็จะลดลง แล้วก็จะอยู่ด้วยความ ไม่ประมาท และเมื่อพวกเราก็จะถึง ซึ่งความพ้นทุกข์ในชาตินี้และในชาติต่อไป เพราะฉะนั้นขอให้อยู่ในคำสอนของพระองค์ ด้วยลักษณะของผู้ไม่ประมาท มีทั้งสี่อย่างนี้ นี่เป็นคำสรุป และคำสอนของอาจารย์ที่สั่งสอนมา หรือต้องนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เราจะอยู่ในคำสอนของเรา อย่าไม่ประมาท นี้ เป็นอันสรุป ต่อไปนี้เราก็ การมีสติปัฏฐาน สตินะสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ เรากลับสติปัฏฐานเดินจงกรมนั่งสมาธินี้ อันนี้สรุป ในอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า เราและท่านหลายจะไป ทิ้ง อย่างสติปัฏฐานทั้งสี่ สติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ย จะสรุปลงที่ ความสอนของพระองค์สรุปลงในที่วิปัสสนา ในแนวสติปัฏฐานทั้งสี่นี้แหละเพราะฉะนั้นขอให้ท่านรู้จักคุณค่า ในการที่เราประพฤติปฏิบัตินี้ต่อไป นะเพื่อเน้นหนัก ไปในการปฏิบัติเพราะเวลาเราน้อยต่อไปนี้เราก็จะได้ กราบสติปัฏฐาน แล้วก็เดินจงกรมแล้วนั่งสมาธิต่อไปณบัดนี้